สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมพาท่านผู้ชมมาเยือนถิ่นเดิมบางนางบวชนะครับ เพื่อมาตามรอยตำนานของเสือสุพรรณท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นสุดยอดตำนานของเสือสุพรรณเรียกว่าเป็นเสืออันดับหนึ่งของเมืองสุพรรณนะครับ นั่นก็คือจอมพลฝ้าย หรือว่าครูฝ้าย หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของเสือฝ้ายนะครับ
คือตอนนั้นนะจริงๆแล้วถ้าถามว่าสุพรรณบุรีเป็นเมืองโจรจริงไหม
ครับ
จริง ตรงถิ่นเสือฝ้ายเนี่ยเขาบอกเป็นเสือตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงเลยเป็นเสือทั้งหมู่บ้านเลยซึ่ง
วัยรุ่นนี่เป็นเสือกันแล้ว
ยกหมู่บ้านเลยเป็นเสือทั้งหมด คิดดูว่าตอนนั้นบารมีเสือฝ้ายเป็นยังไงใช้ตำรวจเอาตังค์ไปให้ใช้ตำรวจได้อะแล้วตำรวจนั้นรู้สึกว่าจะยศร้อยตำรวจด้วยนะ
ครับ เฮ้ย
นิ้วนี่แหวนเต็มนิ้วเลย
นะฮะ
ร่ำรวยมหาศาลแล้ว ไม่มีใครรวยเท่าเสือฝ้ายแล้วในยุคนั้น ค่ะ
เสือฝ้ายคือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนั้นพูดใครไม่เชื่อนี่ยิงอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ยิงเลย เสือดำเป็นเสือกกเดียวที่ไม่ขึ้นกับเสือฝ้าย
ผมเป็นเสือฝ้ายผมก็ไม่ได้สิครับ
เสือดำก็ท้านะ
เอ้า
ไม่กลัวนะแล้วก็พวกเสือใบเสือเมสวนเนี่ยก็ถือปืนกันมาแล้วเล็งกันแล้วอะ
จุดจบของ ครูฝ้าย
ธรรมดาเสือฝ้ายไม่ตายอะเห็นไหม
ครับ
ไม่เคยมีใครเล่าเลย
ครับ
รายการนี้คือรายการแรกเลยแล้วเราถามมาแล้วรู้จักเสือฝ้ายไหมเขาบอกเฮ้ยทำไมจะไม่รู้เสือฝ้ายนะตอนเด็กๆเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนเอากระโหลกเสือฝ้ายมาเตะเป็นลูกฟุตบอลเนี่ย
เอ้า
กับเพื่อนๆเนี่ย
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ เสือฝ้ายนั้นมีตำนานมากมายหลากหลายนะครับเรียกได้ว่ามีหลายคนได้ทำเรื่องราวของท่านเอาไว้แต่วันนี้นะครับผมมาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับท่านเป็นชาวเดิมบางนางบวชนะครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องราวของเสือฝ้ายแล้วก็ได้ทำเรื่องราวนี้ศึกษาเรื่องราวนี้อย่างจริงจังวันนี้จะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับเราฟังนะครับหนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอต้อนรับพี่ประเสริฐสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ประเสริฐนะฮะเป็นชาวเดิมบางนางบวชนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความสนใจเรื่องราวของเสือฝ้ายเพราะเป็นคนที่นี่
ครับ
นะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับผู้คนนะฮะญาติพี่น้องครอบครัวเราก็เคยพบเจอเรื่องราวนี้
ใช่
เรียกว่าพบเจอเห็นกับตาเราก็ไปพูดคุยกับเขา
ครับ
ใช่ไหมครับพี่ประเสริฐครับทำไมพี่ประเสริฐถึงได้มีความสนใจในเรื่องราวของเสือฝ้ายหรือว่าครูฝ้ายครับ
จริงๆแล้วผมเองผมเกิดที่นี่
ฮะ ครับ
ผมเองเนี่ยไม่ได้รู้จักเสือฝ้าย
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่เด็กขึ้นมาเนี่ยผมอยู่กับเตี่ยกับแม่เนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงเรื่องราวของเสือฝ้ายนำมาโดยตลอด
ครับ
มันเหมือนมันเข้ามาอยู่ในสมองเลยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมาศึกษาเรื่องราวของเสือฝ้าย
ครับ ครับ
จากการที่เขาได้เล่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันพูดมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งโตเนี่ย
ครับ
ทำให้เราได้รู้เรื่องราวของเสือฝ้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งวิถีชีวิตตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาเคยทำอะไรไปไหนแล้วก็
ครับ
อุปนิสัยเป็นยังไงก็มีการบอกเล่ามาโดยตลอด
มุมมองของคนเดิมบางในฐานะที่พี่ประเสริฐเนี่ยเป็นชาวเดิมบางนะฮะ
ครับ
คนเฒ่าคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพูดถึงเสือฝ้ายเนี่ยเป็นมุมไหน
คือจริงๆแล้วที่พูดเนี่ยส่วนใหญ่คนที่นี่เรียกครูฝ้าย
ครูฝ้ายนะฮะ
ครับจะไม่เรียกเสือฝ้าย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาเหมือนมีความเคารพนับถือ
อืมอืม
แล้วก็ให้เกียรติ
อืม
ตัวเสือฝ้ายมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเสือใหญ่
ครับ
สองคือเหมือนกับให้ความปกป้องคุ้มครองผู้คนในย่านนี้
อืมครับ
โดยเหมือนกับช่วยป้องกันจากเสือถิ่นอื่นเนี่ยที่จะเข้ามาปล้นหรือมาทำร้าย
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเสือฝ้ายเหมือนพี่ใหญ่ของวงการเสือ
อ๋อแสดงว่าในหนังในละครที่เราดูกันแบบเฮ้ยเสือฝ้ายเขาไปปล้นคนรวยมาแจกคนจนอะไรอย่างนี้จะเป็นทำนองนั้นนะคือเท่แบบนั้น
ใช่ใช่เหมือนเป็นวีรบุรุษที่เกิดขึ้นในยุคนั้นจริงๆ
อืม อื มครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นยุคข้าวยากหมากแพง
ครับ
ผู้คนก็ยากจนข้นแค้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเสือหรือ มีวีรบุรุษแบบนี้ขึ้นมาแล้วให้การช่วยเหลือพวกเขาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เกิดการยกย่องเทิดทูน
อืมครับเข้าใจแล้วอันนี้มุมมองของคนเดิมบางเนี่ยก็แสดงว่ามองครูฝ้ายเนี่ยไม่ได้เป็นเสือเป็นโจรอย่างนั้นแต่เป็นลักษณะเหมือนฮีโร่มากกว่าเป็นพระเอกมากกว่า
ไม่ใช่ ใช่ ใช่เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองผู้คนย่านนี้ให้ปลอดภัย
ใช่ไหมฮะ จากเป็นเด็กเนี่ยเราได้ยินนะฮะคุณปู่คุณย่านะคุณตาคุณยายผู้หลักผู้ใหญ่เล่าพอโตขึ้นมาทำไมถึงได้สนใจแล้วศึกษาจริงจังฮะ
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า เรื่องราวของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันสูญหาย
ครับ
มันน่าเสียดาย
โอ้เรื่องจริง
เพราะว่า เดิมบางนางบวชเรามีตำนานเสือที่ยิ่งใหญ่มากของประเทศเลยก็ว่าได้เนี่ย
อืม โอ้จริงจริง ครับครับ
ผมก็นั่งมองว่าเฮ้ยถ้ามันเด็กรุ่นใหม่ๆมาไม่สนใจเนี่ย
อืม
เรื่องราวเหล่านี้มันจะสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์
ครับ
ก็เลยหันมาสนใจแล้วก็เริ่มบันทึกเริ่มจดเริ่มที่จะ
อืม
เขียนเป็นเรื่องราวขึ้นมาเพื่อบอกเล่าให้กับพี่น้องได้รับรู้
ครับ ครับ ครับเห็นบอกทีแรกเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาจากการที่เราสนใจเราไปสอบถามไปพูดคุยแล้วก็จดบันทึกนะตอนหลังเห็นบอกว่ามาทำเป็นถุงกระดาษ
ถึงพลาสติก
ที่ร้าน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าที่ร้านผมเปิดร้านขายของ ที่ร้าน
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ท่าช้างซูเปอร์อยู่ที่ตลาดท่าช้าง
ครับ ครับ
มันมีมุมยังไงไม่รู้วันนั้นนะผมก็เอาเรื่องราวของเสือเนี่ยผมก็รวบรวมเรื่องราวแล้วลงในถุงพลาสติกปรากฏว่า
ฮะ ครับ โอ้ดีจัง
คนในย่านนี้ชอบมากแล้วก็เอาไปอ่านแล้วก็บางคนเนี่ยไม่ทิ้งเอาไปเก็บไว้เลยเพื่อให้ลูกหลานที่มาจากที่อื่นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้มีการศึกษาเรื่องราว
ครับ
ทุกคนชอบ
ครับก็เป็นเรื่องราวของเสือฝ้ายใช่ไหมตอนนั้นที่ลงไป
ครับมัน ลงไว้ทุกเสือเลย
อ๋อมีหลายเสือด้วย
เสือฝ้ายเสือใบเสือมเหสวนเสือดำ
โอ
ลงห้มดแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเดิมบางนางบวชเนี่ย
ครับ
ผมก็จะลงบอกเล่าหมดเลย
ครับ
ในถุงของร้านท่าช้างซูเปอร์
ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ทำให้คนนะฮะหลายคนเนี่ยรู้จักเรื่องราวของเสือสุพรรณ
อ่า
จากถุงนะฮะที่ใส่สินค้าจากร้านท่าช้างซูเปอร์ของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ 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 ใช่
เดี๋ยวนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ทำอยู่ครับ
ก็ดีจังเลยคลาสสิก
เพราะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมเคย
ครับ
ไปพูดคุยกับคนแก่คนเฒ่าหลายๆคนเนี่ยหลายคนก็ห่วงวิชา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ยอมบอกเพราะว่าเขาจะบอกแค่ลูกหลานเขา
ครับ
ผมก็เลยต้องดิ้นรนต้องหาข้อมูลแล้วมานั่งนึกว่าเรื่องราวเก่าๆเราจะห่วงไว้ทำไม
ครับ
ทำไมเราไม่บอกให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา
อืมอืม ครับ ครับ
มันจะได้ไม่มีวันตายไงมันจะได้อยู่คู่กับเดิมบางนางบวชตลอดไป
อืม แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีคนทำเยอะ
ใช่
มีคนศึกษาไปก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมีมากมายหลากหลายนะเพราะฉะนั้นข้อมูลจากคนเดิมบางนะที่ศึกษาแล้วก็ไปพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะสมมุติว่ามันไปขัดแย้งหรืออะไรกับข้อมูลที่อื่นเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะเรามีข้อมูลหลากหลายนะก็เรียกว่ามาแชร์กันนะท่านผู้ชมก็ลองฟังดูแล้วก็
ใช่ ใช่ ครับ
ดูว่าจะเลือกเชื่อข้อมูลไหนอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากฝั่งพี่ประเสริฐคนเดิมบาง
ครับ
ที่ไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
นะ พี่ประเสริฐครับเสือฝ้ายเนี่ยหรือว่าครูฝ้ายเนี่ยแกเป็นคนที่นี่ไหมและแกไปเป็นเสือได้ยังไง
ตอนนั้นถ้าพูดถึงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าที่ศึกษาดูนะ
ครับ
ตอนที่เกิดตำนานเสือเนี่ยมันเป็นช่วง248กว่า
ครับ
ซึ่งมันเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
แล้วก็ผู้คนเนี่ยอดอยาก
ครับ
แล้วก็ยากจนกัน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคนจนก็มักจะถูกรังแก
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเสือแล้วเนี่ยมันไม่ถูกรังแกมันเหมือนมันถูกการันตีแล้วว่าเป็นเสือเพราะฉะนั้นผู้คนก็จะเกรงขาม
ถูกรังแกจากใครฮะ
ถูกรังแกจากเจ้าหน้าที่รัฐด้วยแล้วก็คนร่ำรวยที่เขาเอาเปรียบ
อ๋อคือถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยคนมีฐานะกว่าก็จะเอาเปรียบ
ใช่
หรือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางท่านนิสัยไม่ดีก็จะมาข่มขู่
ก็ ข่มเหงรังแก
แต่ถ้าเป็นเสือ
ไม่โดนเพราะว่าการันตีแล้วว่ายิงสักศพสองศพเนี่ยมันการันตีแล้วว่านี่คือเสือละ
ไม่ยุ่ง อ๋อเหรอ
ใช่
ล่ำลือกันแล้ว
ล่ำลือแล้วว่าเสือคนสมัยก่อนเวลาพูดไม่ถูกคอกันนี่เผลอๆเอามีดฟันปากเลยแถวนี้ดุคนดุสมัยก่อนที่นี่มันเหมือนกับมีตำรวจอยู่แค่ระดับจ่า
ครับ
ระดับนายร้อยพวกอะไรเนี่ยเขาจะอยู่แค่ในเมือง
อืม ครับ
แล้วเวลาปืนที่พกเนี่ยก็คือเหมือนเป็นปืนพกธรรมดา
อืม
ตำรวจก็จะไม่มีปืนอะไรนอกจากถ้าปืนยาวหน่อยก็ปืนพระรามหก
ครับ
ซึ่งบรรจุได้ทีละนัด <laughs> เวลายิงหนักก็หนักยิงก็ยิงได้ทีละนัดอย่างเงี้ยมันก็บางทีไปสู้กับเสือไม่ได้
แต่โจรเนี่ยมีลูกโม่
<laughs> มีคาไบ
ปัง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 
ใช่มีปืนรัวปืนกลอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
โอ้โหตายเพราะมันยุคสงครามถูกไหมฮะ
ซึ่งบางที ใช่
มันก็หาอาวุธง่ายถูกไหมฮะ
หาง่ายใช่พวกญี่ปุ่นมั่งอะไรต่ออะไรเงี้ย
เขาบอกว่าโจรเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยอาวุธดีกว่าตำรวจอีก
ใช่
สมัยนั้น
ใช่ก็มีการพูดกันเยอะเลยว่าโจรเนี่ยใช้ปืนอย่างดีปืนกลมือคาไบวินเชสเตอร์อะไรต่ออะไรเงี้ยคือตำรวจมันไม่มีอะไร
ครับ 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 เอาละ
แล้วตำรวจก็อยู่น้อยด้วยมีน้อย
เอาละยุคนั้นเนี่ยข้าวยากหมากแพงสงคราม
อ่า
นะมันก็ทำให้คนไปเป็นเสือกันเยอะเพราะว่าจะได้ไม่ถูกข่มเหง
ใช่ ใช่
นะแล้วไงต่อพี่
คือตอนนั้นนะจริงๆแล้วถ้าถามว่าสุพรรณบุรีเป็นเมืองโจรจริงไหม
ครับ
จริง
เฮ้ย
<laughs> ตอนนั้นถูกขนานนามหรือว่าเป็นเมืองโจร
ยอมรับเลยเหรอ
แต่เรื่องราวจริงๆส่วนใหญ่แล้วในสุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
โจรที่มีตำแหน่งมีที่ถูกยกย่องมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่เดิมบางนางบวชนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสือฝ้ายเสือใบเสือมเหสวนหรือเสือดำ
ครับ
ซึ่งอยู่ป่าสแก
ครับ
เสือฝ้ายจริงๆแล้วอยู่ฟากแม่น้ำตรงนี้เอง ซึ่งไม่ได้อยู่ไกลจากตลาดท่าช้างเลย
ที่ ตรงข้ามอะ
ตรงข้ามกับตลาดท่าช้างนี่เองพายเรือก็ถึงแล้ว
เหรอ
ครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยยุค248กว่าเนี่ยบ้านเมืองมันไม่ได้เจริญมันก็ยังเป็นป่ามันเหมือนมันยังไกลปืนเที่ยง
ป่า ครับ ครับ
ผู้คนก็ยังไปมาหาสู่ลำบาก
ครับ
แล้วถนนเนี่ยไม่มีต้องอาศัยเส้นทางเรือ
ครับ
ในการที่จะเดินทางเข้ามาตลาดท่าช้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนตรงนี้ฝ่ายทางราชการก็บางทีก็ตอนนั้นก็ไม่มีเวลาที่จะมา
ครับ
กำจัดหรือปราบปราม
ครับ
ด้วยตอนนั้นน่าจะเป็นด้วยคณะราษฎรด้วย
ครับ
ก็ต้องเอาตัวเองให้รอดด้วย
ครับ
<laughs> ก็เลยต้องมาปล่อยไปก่อน
ครับ
ครับ
ครูฝ้ายแกก่อนที่จะมาขึ้นชื่อว่าเป็นเสือเนี่ยแกเป็นผู้ใหญ่ก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ในบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จริงเป็นไหม
เป็นจริงครับเพราะว่าเคยถามแล้วแถว ลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนตอนนี้อายุ90กว่าบางคนเกือบ100ก็มี
ครับ ครับ
ก็ยังพูดเลยว่าเป็นหลานก็ยังเคยไปนั่งคุยกับแกตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นหลานเสือฝ้าย
หลายคน หลานเสือฝ้ายเลยแต่ว่าเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วก็90กว่าแล้ว
ครับ ครับ
เขาบอกเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านเอ้าก็แสดงว่าเป็นคนที่ชาวบ้านนับหน้าถือตามีความรับผิดชอบมีความรู้พอสมควรถึงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะเป็นผู้นำชุมชนน่ะ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราลองศึกษาค้นคว้าดูจริงๆแล้วการเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คนเรียบร้อยนะ
ต้องมีอิทธิพล
ต้องเป็นอิทธิพลแล้วก็เป็นนักเลงพอสมควรเลย
ครับ
คือเป็นคนที่ไม่ยอมคนเหมือนกันผู้คนต้องยอมรับด้วยถึงจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
คุมคนได้
ใช่ ใช่พูดจาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้อง
ครับเฉียบ
เฉียบขาดใช่ ทุกคนต้องเชื่อฟัง
เพราะฉะนั้นครูฝ้ายก็จะมีทรงนั้นอยู่
มีทรงนั้นอยู่
มีทรงนั้นอยู่
มีลักษณะของผู้นำ
แล้วก็อายุเนี่ยไม่น้อยนะตอนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นก็เป็นหนุ่มใหญ่
น่าจะไม่ใหญ่หรอกครับน่าจะ20กว่า
อ๋อ20 กว่าเองอ่ะโอ้นะฮะ
20 กว่า เพราะว่าเหตุการณ์จริงๆมันก็ไม่ได้นานอะไร
ครับ
อย่างเรื่องราวของเสือเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ยาวนานเป็น20ปี30ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องราวมันเกิดแค่ช่วงสงครามโลก
อืม
มันไม่เกิน 5-6 ปี 7-8 ปีอะไรเงี้ยไม่เกิน
ประมาณ 249ไม่ถึง9ด้วยนะ
ไม่ถึง9ด้วยจบแล้ว
เพราะสงครามเลิกเนี่ย2488ก็เลิกแล้วมั้ง
88 ใช่ก็จบแล้ว ก็คือพอสงครามเลิกจบเนี่ยรัฐบาลเริ่มตั้งตัวติดตัวเองเริ่มกุมกำลังได้อะไรได้ก็มอง
ครับ ปราบปราม
เริ่มหันมามองเห็นปัญหาปากท้องชาวบ้านเริ่ม
ครับ
เห็นปัญหาภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็มองเลยว่าเสือเนี่ย ตอนนั้นมันเยอะมาก
ครับ
อย่างบ้านท่าใหญ่เนี่ยเขาเคยบอกตรงถิ่นเสือฝ้ายเนี่ยเขาบอกเป็นเสือตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงเลยเป็นเสือทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้โห
<laughs> ซึ่ง
วัยรุ่นนี่เป็นเสือกันแล้ว
ยกหมู่บ้านเลยเป็นเสือทั้งหมด
โอ้ โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย
บ้านนะฮะท่าใหญ่
ท่าใหญ่อยู่ตรงนี้อยู่ฟากตรงนี้เอง
โอ้โห
ข้ามไปก็ถึงเลยบ้านท่าใหญ่
โอ้โห
แล้วเขาก็บอกว่าเสือฝ้ายเนี่ยมีเมียอยู่ในตลาดท่าช้างเนี่ยหลายคนนะ
ครับจริงไหมฮะ
จริงที่แรกผมก็นึกว่าไม่จริงพอสืบไปสืบมาพอลองว่ามีเมียหลายคนในท่าช้าง
ครับครับ
พอสิ้นเสือฝ้ายไปแล้วก็ไม่มีใครบอกว่าตัวเองเป็นเมียแล้ว
ครับ
ก็ทุกคนก็แล้วก็ไม่มีใครอยากพูด
แล้วเขาว่าจริงไหมฮะที่เขาบอกว่าโอ้เป็นภรรยาเสือฝ้ายนี่เท่มากเลย
คือตอนนั้นน่าจะเท่
เพราะว่าแบบแต่งตัวดีแล้วก็เสือฝ้ายก็เป็นคนที่มีผู้คนนับหน้าถือตา
ใช่ มีบุคลิกนิ้วนี่แหวนเต็มนิ้วเลยเยอะแยะมากมาย
ครบทุกนิ้วเลย นะฮะ
ร่ำรวยมหาศาลแล้ว ไม่มีใครรวยเท่าเสือฝ้ายแล้วในยุคนั้น
จริงเหรอฮะ
จริงรวยจริงเขา
รวยจริงนะ
เล่าว่าเพราะว่าเราก็เกิดไม่ทันแต่มันมีเขาเล่าว่าที่ในบันทึกเนี่ยเคยไปอ่านเจอว่า หูสวมแหวนนี่ทุกนิ้วเลย
ก็แสดงถึงฐานะนะ
ฐานะความใช่
นั่นแล้วภรรยาหลายคนด้วยครบทุกนิ้วทุกคนนี่ก็หลายตั้งนะใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
พี่ประเสริฐครับแล้วเห็นว่าการไปเป็นเสือของเสือฝ้ายเนี่ยมันเกิดจากคนในครอบครัวเขาตามตำนานที่ผมศึกษามาก็เล่าว่าอย่างนั้นอันนี้จริงไหมเห็นบอกมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่ชื่อเบี้ย ไปทำอะไรกันแล้วก็มีปัญหากันทำให้แกก็ต้องไปเป็นเสือเลย
คือ ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็พูดไว้แบบนั้น
ครับ
แต่ผมเองผมก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วผมเป็นคนในท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยการบอกเล่าเรื่องราวตัวนี้มันเหมือนอ่อนไหวทำให้เราเนี่ยหลายๆคนยังมีลูกหลาน
นี่ไงเราได้ยินเรื่องราวมาอย่างนั้นคือคนที่อยู่กรุงเทพก็ได้ยินเรื่องราวแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงคนที่นี่เนี่ยนายเบี้ยคือใคร
ใช่ นายเบี้ยก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสือฝ้าย
ฮะ
ครับ
แล้วมีการหักกันจริงไหมหรืออะไรไง
ก็มันก็น่าจะมีจริงนะแต่บางทีคนแถวนี้ก็ไม่ค่อยพูดกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้จัก
ครับ
ลูกหลานของในเบี้ย
ลูกหลานกันทั้งนั้น
ครับก็เป็นพี่น้องกันหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพอเรื่องราวมันผ่านไปแล้วก็พยายามไม่พูดถึง
ครับ
แต่ในเรื่องราวของข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเอาไปเล่ากัน
ครับ
ไปพูดกันแค่นั้นเอง
ก็เอาเป็นว่าคือถ้าในเดิมบางที่เราได้ศึกษาถามญาติพี่น้องเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่พูดกัน
อ่า ใช่
นะครับเพราะกลัวจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์
ใช่ ความ
ของครอบครัว
ครับ
แต่ว่าคนนอกที่บางทีเอาไปสร้างเป็นตำนานเนี่ยแน่นอนว่ามันก็อาจจะต้องเขียนไปจากความรู้สึกนึกคิด
อ่า
เกินเลยไปบ้าง
ทำสีสันให้มันสนุกสนาน
ให้มันสนุกสนานขึ้นแต่ความจริงแล้วที่ผู้ใหญ่ฝ้ายหรือว่าครูฝ้ายเนี่ย
ใช่
หันเหไปเป็นเสือเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรฮะ
ผมว่ายุคนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าการเป็นเสือเนี่ยมันเป็นที่นิยมหรือเปล่าการที่เป็นผู้นำคนเนี่ยในยุคสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านด้วยเป็นทั้งเสือด้วยไหม
ครับ
เป็นไปได้
พี่แล้วอย่างครูฝ้ายเนี่ยแกเป็นเสือเนี่ยแกปล้นด้วยไหมอะไรไหม
คือก็น่าจะปล้นในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
ช่วงตอนที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าตอนที่เป็นเสือใหม่ๆตอนกำลังจะตั้งชุมเสือตั้งอะไรน่าจะปล้นแต่
แต่ไม่ใช่พื้นที่นี้
เขาจะไปปล้นที่อื่นเคยได้ยินไหมครับเวลาที่เราทำอะไรขึ้นมาแล้วแต่เนี่ย
ครับ
เราอยู่ข้างบ้านใครก็แล้วแต่เราต้องสร้างมิตร
เอาแน่นอน
เหมือนเป็นกำแพงเพื่อปกป้องคุ้มครอง
ถูกต้อง ถูกต้อง
บ้านเราด้วยช่วยเป็นหูตาเพราะฉะนั้นเสือฝ้ายก็จะไม่รังแกคนในที่นี้แถมให้ความคุ้มครองด้วย
ครับครับ ครับ เสือที่อื่นมา
ไม่ได้
โดนเลย
โดนเลย
โดนเสือฝ้าย
ก็ไม่กล้าแล้ว
อืม
พอรู้ว่าเป็นถิ่นเสือฝ้ายเนี่ยเสือที่อื่นก็ไม่มาแล้วเพราะเสือฝ้ายคือพี่ใหญ่
อืม
มีอะไรก็ต้องมาให้เสือฝ้ายเคลียร์ต้องมาให้เสือฝ้ายช่วยเหลือ
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเขาคือพี่ใหญ่ของวงการเสือจริงๆ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นเสือเนี่ยตอนนั้นอาจจะเป็นพร้อมๆกันก็ได้มั้ง
ครับ ครับ
<laughs> เพราะว่าหนึ่งเนี่ยได้ประสานกับทางราชการได้
การ ครับ
อีกฝ่ายนึงก็ประสานทางกลุ่มเสือได้
ครับ
ถือว่าเป็น มาเฟียตัวจริงเลยไหม
ก็คือ
ยิ่งใหญ่จริงๆ
พี่ประเสริฐกำลังจะบอกว่าในขณะที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็แน่นอนว่ามีเรื่องของทางการเราก็ต้องสานสัมพันธ์กับทางการก็คือรู้จัก
ใช่ ใช่
พวกผู้หลักผู้ใหญ่ทางการอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ชุมชนบ้านเราเราไม่ทำ
อ่า
แต่ถ้าเสือฝ้ายหายไป 2-3 วันก็อาจจะไปเป็นเสือแถวแถว
ใช่
ชัยนาทใกล้ๆใช่ไหมฮะจังหวัดใกล้ๆเคียง
ใช่ อาจจะปล้นในช่วงแรกๆแล้วพอแกเริ่มมีบารมีมีชุมมีเสือมาอยู่เยอะๆขึ้นเป็นร้อยเนี่ย
อืม ครับ ไม่ทำเองละ
ซึ่งมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์
อืม
ของชุมเสือว่าจะมีลูกน้องขนาดเป็นร้อยๆคน
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นลูกพี่ไม่ต้องทำแล้วตอนนั้นนะ
ครับ
ลูกน้องไป
ครับ
แค่นั้นเองง่ายๆ
เราก็ดูแลให้
ใช่คอย
เราใช้ connection
ใช่ <laughs> คือมันอาจจะเป็นเหมือนกับไอ้นี่ไปนู่นไปปล้นทางนี้นี่ปล้นทางโน้นแต่ก็ส่งเหมือนกับเขาเรียกเปอร์เซ็นต์ไหมแล้วก็
<laughs> อืม อืมอืมครับ สวย
<laughs> แลกกับความปลอดภัยของเสือที่กับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่เสือฝ้ายคือให้การคุ้มครองทั้งเสือด้วยแล้วก็ประชาชนด้วย
ครับ ผมดูแล้วจะเป็นทรงเจ้าพ่อมากกว่านะครูฝ้ายเนี่ยจะเป็นแบบผู้มีอิทธิพล ในที่นี่
มีแน่นอน
ไม่ได้ลงมือไม่ต้องลงมือแล้ว
ไม่ต้องลงมือใช่แค่สั่งแล้วมีคนเอามาตังมาให้เรียบร้อยปล้นเสร็จ
อะไรอย่างนี้
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่
นะฮะนั่นคือที่มาของความมั่งคั่ง
มั่งคั่งยิ่งใหญ่
นะฮะของเสือฝ้ายพี่พิเศษจากการพูดคุยกับ ชาวบ้านที่เราไปตามหาข้อมูลนะครับเราไปพูดคุยกับใครบ้างอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยอาจารย์คนแรกเลยไม่ใช่ใครเลย
ครับ
เตี่ยกับแม่เลยนั่งอยู่ในบ้านขายของเนี่ย เตี่ยเดี๋ยวพูดแม่ก็พูดตลอดอะ พูดจนกระทั่ง
รู้จักกันละมั้งเตี่ยกับเสือฝ้ายเนี่ย
รู้จัก รู้จักครับ
เหรอฮะ
รู้จัก
อืม
เตี่ยน่าอ่อนกับเสือฝ้าย
อืม
เตี่ยตอนนี้ถ้าอยู่ก็น่าจะ 5 ปี
ครับ
เสือฝ้ายตอนนี้ก็น่าจะ130ได้มั้ง
เสือฝ้ายก็รุ่นใหญ่กว่า
รุ่นใหญ่เตี่ยผมขายน้ำตาลเมา
ครับ
อยู่ที่บ้านกำมะเชียน
ครับ
แล้วเสือฝ้ายสมัยก่อนเนี่ยเคยบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่อย่าไปรังแกมันนะห้ามยุ่งแล้วพวกเสือเนี่ยไปกินให้ตังค์ทุกคนนะ
ครับ
ไม่มีใครเบ่งกินฟรีถ้าเบ่งกินฟรีก็หมาตา
คือ
ตำรวจ <laughs> ภาษาจีนหมาตาตำรวจ
เหรอ คือแก๊งเสือฝ้ายเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำท่าจีนก็จริงแต่ว่าเวลาข้ามมากินน้ำตาลเมาที่บ้านเนี่ย
ใช่ ห่างจากตลาดท่าช้างไปอีกกิโลนึง
ไม่เคยมาเบ่งกินฟรีเลย
ไม่เคยเบ่งเลย
เอ้า
จ่ายหมดลูกน้องเสือพุ่งเสือฝ้ายจ่ายหมดเพราะเขาสั่งไว้ว่าให้จ่าย
ห้ามมาเกเรกับเฮียบ้านนี้เด็ดขาด
ใช่ มันเหมือนกับว่า คุณบอกแล้วใครไม่เชื่อ
ครับ
ตอนนั้นพูดใครไม่เชื่อนี่ยิงอย่างเดียวเลยเฮ้ย ยิงเลยไม่มีมารอไม่งั้นไม่เด็ดขาดไงเสือ
ใครอยู่ในชุมโจรเสือฝ้ายบ้างฮะมีเสืออะไรบ้างฮะที่เด่น
เด่นๆก็ตอนนั้นมีหลายคนไม่ว่าจะเป็น
ๆครับ
เสือใบเสือมเหสวน
ครับ
จริงๆแล้วคือชื่อพวกนี้มันเหมือนเป็นติดตลาด
ครับ
ผมว่าเสือจริงๆของเสือใหญ่ที่อยู่ในเดิมบางนางบวชเนี่ยมีเยอะ
มีเสืออะไรบ้างฮะ
เสือพลอย ที่อยู่ปากน้ำก็มีเสือใหญ่
ครับ
เสือเกียสามเอกนี่ก็ดัง
อืม
เสือใหญ่เลย
ครับ
เสือแพรว
เสือแพรว
คือเสือแพรวเนี่ยมีประวัติว่าตอนนั้นที่ตำรวจมาแล้วให้เสือเนี่ยมอบตัวแล้วจะไม่มีความผิด
ครับ ครับ
ตอนที่ตำรวจเข้ามาปราบปรามเนี่ยเสือแพรวเนี่ยรู้สึกว่าไปมอบตัว
ครับ
แล้วทีหลังก็ได้ไปเป็นตำรวจหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยนะ
เสือแพรวนะ
ใช่
โห
ก็เป็นคนของรัฐไปเลย
เอ้าก็เรียกว่าเข้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเลย
ได้เลยใช่
สืบหาเสือคนอื่นเพื่อช่วยเจ้าหน้าที่
ก็เหมือนกับว่าได้เป็นคนของรัฐเลย
อ๋อ ครับ ครับแล้วเสือเหล่านี้เนี่ยที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยเสือเกลี่ยเสือแพรว
เสือพลอย
เสือพลอยจะอยู่ใต้อาณัติเสือฝ้ายหมดเสือฝ้ายคือเบอร์หนึ่ง
ค่ะ เบอร์หนึ่ง
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดละ
อ๋อแล้วเสือดำเสือมเหสวนเสือใบนะฮะสี่เสือสุพรรณที่ว่าสุดยอดอันนี้ก็ลูกน้องเสือฝ้ายเหมือนกัน
เสือดำไม่ใช่เสือดำอยู่ที่ป่าสแก
แยกออกไป
แยกออกไปเป็นเสือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเสือดำเป็นเสือกกเดียวที่ไม่ขึ้นกับเสือฝ้าย
ผมเป็นเสือฝ้ายผมก็ไม่ได้สิไม่ได้ถ้าไม่ขึ้นกันงี้ก็ต้องโดนกำลาบ
ก็มีการท้าทายกันอยู่เรื่อยๆนะช่วงนั้นนะ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
ในบันทึกที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยเสือดำก็ท้านะ
ครับ เอ้า
ไม่กลัวนะ
เฮ้ย
เสือดำท้าเสือฝ้ายชนเหมือนกัน
โอ้โห นี่กล้าท้าเสือฝ้ายนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
ท้าเสือฝ้ายชนเพราะว่าจริงๆแล้วเสือดำเนี่ยมันอยู่ในดงอ้อย
เหรอ
เสือฝ้ายไม่ไปหรอก
อ๋อ
เสือฝ้ายมันถือว่าเสือใหญ่
กูมีเป็นร้อยเออ
ก็ไม่ยุ่ง
เออ
ไม่อยากยุ่งด้วยเหมือนเสียงนกเสียงกา
ครับ
ไม่อยากไปสนใจ
ครับ
แต่เสือดำมันก็เหมือน อาจจะเรียกร้องความสนใจหน่อยไหม
ท้า
ท้า
ท้ายังไงฮะท้ายังไง
<laughs> ก็เหมือนกับมาสิคือจริงๆแล้วเสือดำก็ไม่คิดจะท้าหรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาที่มีตำรวจมาในตลาดท่าช้างแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
หนึ่งเนี่ยเสือดำก็กลัวว่าเสือฝ้าย
อืม
จะไปเข้ากับตำรวจ
ครับ
แล้วเอาตำรวจเนี่ยไปถล่มเสือดำที่ปัสแก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมีการสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อมันกูไม่กลัวมึงนะ
สร้างข่าวเพื่อข่มอืมอืม
อัวไม่กลัวลือ อะไรอย่างนี้มากกว่า
ประมาณ
แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ทำอะไรกันหรอกถ้าพูดถึงนะแล้วยังเสือฝ้ายก็เป็นเสือใหญ่
อืม ครับ ครับ
จะไปยุ่งทำไมกับเสือติดยาเสือขี้ยา
เอ้าติดฟินเหรอ
ติดฟินทำไมก่อนเสือดำก็ติดฟินเขาบอกตัวเล็กๆตัวขาวๆลูกเจ๊กไปทำไร่อ้อย
อ๋อเหรอ อ๋อ
พ่อเขาก็ไปทำอะไรอะทำเป็นอะไรครับข้าราชการหรืออะไรเนี่ย
ครับครับ
เสร็จแล้วก็โดนยิง
ครับ
เสือพ่อเสือดำโดนยิงต่อหน้าเลยนะโดนยิงต่อหน้าเสือดำเลยตายคาต่อหน้าเลยอะ
ครับ ครับ เขาแค้น
ตอนนั้นไม่แค้นนะกลัวหัวหดเลยอะเสือดำเนี่ย
อืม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 
ก็ในบันทึกบอกไอ้เสือมเหสวนยังพูดเลยนะ
ครับ
อุ้ยถ้าเป็นเหมือนกับถ้าเป็นกูเนี่ยกูไม่ยอมเด็ดขาดเลย
อืม
แต่เสือดำนี่หัวซบหัวซุนเลยดีกลัวเหมือนเป็นบ้าเลยตอนนั้น
อืมอืมอืม
เหมือนกับว่าเขากลัวเสือดำใจไม่ถึงยังไม่ได้เป็นเสือไง
ยังไม่ได้เป็นเสืออืม
แต่เสือดำเนี่ยเป็นเสือที่เขาเรียกว่ามีความรู้สูงกว่าคนอื่นเพราะว่าพ่อแม่มีฐานะ
อ๋อเหรอฮะอืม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 
มีฐานะ แล้วพอพ่อโดนยิงตายเนี่ยก็เหมือนกับก็หายไปจากพื้นที่นั่นเลยเขาว่าไปได้อาจารย์ดีอะไรต่ออะไรเนี่ยแถวขมงเขมรอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ ครับ เรียนวิชาไสยเวท
ไปเรียนวิชามาแล้วเหมือนเก่งตอนนี้มาแบบไม่ใช่ซะแล้ว
อืม กูไม่กลัวใคร
ไม่ใช่ดำคนเก่าซะแล้ว
<laughs>
กลับมาตั้งชุมไปอยู่ที่อะไรเสือพรมที่หนองยะไซสามชุก
อ๋อเหรอฮะ
ไปอยู่ชุมโจรโน้นไง
อืม
แล้วที่หลังเสือพรมตายก็ได้มาเป็นหัวหน้าแทนเสือพรม
ครับ อันนี้คือเรื่องราวของเสือดำ
นั่นแหละ เสือดำ
มีปะทะกับเสือฝ้ายอะไรกันบ้างไหมฮะ
คือท้ากันส่วนใหญ่ท้ากัน
ไม่ได้วัดกันจริงๆ
ไม่ได้ปะทะกันหรอกเพราะว่าเสือใบกับเสือมเหสวนนะก็เป็นเพื่อนเสือดำ
เอ้า
ก็เป็นเพื่อนกัน
เหรอฮะ
<laughs> เป็นพวกกัน ก็คือมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันไง
อืม
มันเหมือนกับเสือฝ้ายเป็นลูกพี่เขาเห็นเขาจะไปยุ่งทำไมเขาก็ปล่อย
อืมอืมอืม
คือจริงๆเสือดำนั้นน่าจะกลัวเสือฝ้ายรวมกำลังกับตำรวจมากกว่า
ครับ
แล้วก็ไปปราบ
ครับ
จริงๆน่าจะไม่ได้ทะเลาะกันถึงขั้นแบบโอ้โหต้องลงไม้ลงมือกัน
อืม ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าต่างคนก็ต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
ของเรานี่เสือใหญ่ไม่ยุ่งหรอก
อย่ามายุ่งกัน
เสือเล็กเสือดำเสือเล็ก
นะ
ใช่ <laughs>
ที่บอกว่าเสือฝ้ายถึงกับไปจ่ายเงินให้ขุนพันธ์เลยบอกอย่ามายุ่งกับสุพรรณบุรีนะ ท่านขุนอยู่ชัยนาทก็อยู่ไปอันนี้เรื่องจริงไหม
คือ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ